ด่าได้ไม่โกรธแน็กยัน พูดจริงทุกคำ ปมเลิกเก๋ไก๋ รอฟังฝ่ายหญิงเปิดใจในมุมของตัวเอง จากกรณีพระเอกสุดติส แน็ก ชาลี ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเลิกรากับยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก๋ สไลเดอร์ หรือเก๋ไก๋ ณัฐธิชา ว่าเป็นเพราะฝ่ายหญิงเบื่อตนแล้ว ยืนยันว่าจะไม่พูดว่าตนเองทิ้งอีกฝ่าย เพราะไม่ได้ทิ้งฝ่ายหญิงจริงๆ ไม่สนคนมองไม่ใช่ลูกผู้ชาย ย้ำไม่อยากฝืนทำในสิ่งที่ไม่ชอบ เสียใจที่เรือรักที่มาไวไปไวยิ่งกว่า หกจี ครั้งนี้ล่ม แต่ก็ไม่อยากให้แฟนๆ กู้คืน เพราะมันจมสลายไปแล้ว คาดโสดคราวนี้โสดนานเป็นสิบปี พร้อมวอนแฟนๆ อย่าไปด่าหรือพาดพิงใคร ถ้าจะด่าให้มาด่าที่แน็กคนเดียว ยืนยันไม่ฟ้องแน่นอน ซึ่งหลังจากที่แน็กให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ ก็เจอทัวร์ลงยับ หลายคนมองว่าเจ้าตัวโยนความผิดให้ฝ่ายหญิง ล่าสุดแน็กก็เปิดใจถึงเรื่องนี้อีกครั้ง บอกถ้าผมเลวทำอะไรไม่ดีก็ด่ามาได้ ผมไม่โกรธและไม่คิดฟ้องชาวเน็ต รับฟังทุกคำตำหนิกับการให้สัมภาษณ์ครั้งก่อน สอนหรือเตือนได้ ผมไม่ปิดกั้น ส่วนตัวมองเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าทำอะไรถูกต้องก็ชื่นชม แต่ถ้าทำอะไรไม่เหมาะสม ก็อย่าสนับสนุน ยืนยันทุกคำพูดทุกครั้งก่อน พูดจากใจและเป็นเรื่องจริง เพราะไม่อยากให้คาราคาซัง ผมเป็นคนตรงๆแบบนี้ ยอมรับว่าแอบเป็นห่วงชาวเน็ตที่ชอบด่าหรือคอมเมนต์ว่าดาราแรงๆ ถ้าไปเจอดาราที่เอาจริง หลายคนเขาฟ้องเงียบๆ ได้เงินจนรวยกันเยอะแยะ ให้ระวังตัวด้วย ถ้าผมฟ้องจริง ตอนนี้คงเอาเงินไปซื้อตึกได้แล้ว แต่ผมไม่ทำ ถ้าผมออกมาพูดหล่อๆ ก็ได้ว่าต่างคนต่างมีเส้นทาง มีมุมมองชีวิตไม่ตรงกัน แต่วันนั้นผมอยากพูดให้ชัดเจนมากกว่า ต้องขอโทษด้วย ถ้าไม่ถูกใจหลายๆคน ส่วนที่ความสัมพันธ์ที่คนบอกว่าเราคบกันแป๊บเดียวจริงๆ ไม่ใช่อยากให้เลิกกัน ห้า เดือนก็ครบรอบ สาม ปีแล้ว แต่คนไม่รู้ สำหรับเรื่องที่หลายคนบอกผมไม่เคยให้ของอะไรฝ่ายหญิงเลย ก็ไม่ใช่เรื่องจริง ตั้งแต่คบกันมาให้ตลอดแต่ผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูป ได้ของเป็นคอนเทนต์ เพราะผมให้ด้วยใจ แน็กยอมรับเคยคิดไว้ตอนกลับมาคบกันจริงจังถึงเรื่องแต่งงาน เพราะด้วยวัย สามสิบ แล้ว จะสนุกและทำอะไรตามใจเหมือนตอน ยี่สิบ ไม่ได้ มันมีความคิดนี้เองตามวัยและธรรมชาติ ซึ่งตนเองไม่ได้คาดคิดว่าจะมีความคิดนี้ เห็นว่าเร็วๆนี้ฝ่ายหญิงก็จะมีงานออกมาพูด ตนขอให้พูดได้เต็มที่ในทุกมุมของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือเพื่อนของฝ่ายหญิงที่โพสต์แซะตน ตนมีอะไรไม่ดีตรงไหน ออกมาบอกได้เลย จริงๆแล้วตนมองว่าทุกคนควรมีสิทธิ์พูด แล้วให้คนดูคิดเองมากกว่า ตนไม่ว่าเลยอยากให้ออกมาพูดให้จบๆด้วยซ้ำ